สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเฮียก๊วง ส.สุวรรณแหล่งรถนะครับ มีรถ Isuzu ตัวท็อปนะครับ เป็นตัวเตี้ยมานำเสนอด้วยนะครับ เป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ รถสวยๆเลย ตัวนี้ตัวนี้เป็นรถพี่ชายผมเองนะครับ อยู่อุบลเราบ้านเรารถเยอะ เราไม่ได้ใช้เลยมาฝากขายนะครับ เป็นไฟลูกแก้วนะครับ ไฟหน้าครับ ตัวนี้ได้ตัวท็อปเลยนะครับ ตัว Z หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันมาก เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ รถที่บ้านเราเยอะของพี่ชายพอดีเราไม่ได้ใช้เลยมาฝากขายนะครับ สองแสนกว่าบาทคันนี้ขายไม่แพง ดูเพจนะครับเดิมๆเลยครับเนี่ย ไม่มีรอยแกะเลยนะครับ เม็ดอกเม็ดอาร์คเดิมครับตะเข็บเดิมดูเลยครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ น็อตน็อตเดิมหมดเลยครับ ไล่ดูเลยครับเนี่ยครับ ของเดิม เบรก เอ บี เอส นะครับ สวยมาก หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ปกติเป็นท่อยางนะครับ เราใส่เป็นท่อเหล็กเพื่อความแข็งแรงทนทานขึ้นครับสองข้างนะครับเพื่อความแข็งแรงทนทานขึ้น ถ้าท่อพลาสติกมันทำให้เปื่อยง่ายนะครับ แตกง่าย ท่อเหล็กจะทำให้ทนทานดีขึ้นนะครับ เราปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ อุ้มพัดลมเดิม Isuzu เลยครับ ดูฝากระโปรงนะครับ โลโก้สติกเกอร์ เดิมๆเลยครับ ตะเข็บเดิม ซุ้มซอกเดิม เสาเดิม ของเดิมหมดครับ สวยมาก รอยถลอกสิวฝ้าเดิมหมดครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เป็นตัว Z นะครับ ตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ หกเกียร์นะครับคันนี้ โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับชึ่งเดียวเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เก้า หกเกียร์ เจ็ดเกียร์ถอย ประหยัดน้ำมันมาก เครื่องนิ่มๆแห้งๆเลยนะครับเนี่ย ครับเนี่ยรอยอาร์ครอยอะไรของเดิมหมดครับ รอยขีดจากโรงงาน เดี๋ยวดูแซ่ว่าน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็น ใสๆเดิมๆเลย ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ ไว้ใน ครับ เวลาสตาร์ทเครื่องจะติดเองนะครับ สวยๆเลย เครื่องเงียบมาก เครื่องแน่นมากครับประหยัดน้ำมันตัวนี้ ฝากระโปรงบางๆเดิมๆแม็กขอบสิบแปดนะครับเราลงแม็กให้เรียบร้อยแล้ว แม็กเดิมเราก็มีนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้แม็กเดิมเราก็มีให้ เราใส่แม็กสีทองให้นะครับ หล่อๆเลย ซุ้มซอกเดิมเสาเดิม เม็ดอาร์คเดิมครับ ดูซุ้มนะครับเดิมๆเลย ไฟออกหูนะครับตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับ เป็นตัวเตี้ยเป็นตัว Z นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก สวยมาก แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายภายใน เป็นสีครีมนะครับ แอร์แบ็กสองลูกครับ วิทยุเดิมโรงงานไมล์อยู่ หนึ่งแสนเท่าไหร่นะครับสามหมื่นกว่าโล แสดงรถเราไม่ค่อยได้ใช้นะเนี่ยกุญแจรีโมทสองดอกครบครับ สวยมากภายนงภายในสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวดูเม็ดอาร์นะครับเดิมๆเลยครับเนี่ย ขี้ดินขี้ดินยังอยู่เลย ครับ เม็ดอาร์เดิมๆเลย รอยเว้ารอยบากของเดิมหมด ครับ ที่ดินของเก่าอยู่เลยครับ สวยๆเลยครับ ภายในสีครีม แคปเปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบาย แม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับ ตะเข็บ ตะเข็บไอกระบะเดิมๆเลยนะครับ ของเดิมหมดเลย รอยเว้ารอยบากของเดิม เป็นตัวรถสีดำนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดหาไปใช้คุ้มมาก ประหยัดน้ำมันมากนะครับรุ่นนี้ สวยงามมาก สีเงาฉ่ำเลยครับ ดูด้านท้ายเลยครับตัว Z นะครับ เบรก เอ บี เอส เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับปี สองพันสิบหก สองแสนกว่าบาทขายไม่แพงครับ ด้านซ้ายนะครับ คัสซี ดำ เมื่อมเลยครับไม่มีสนงสนิม สบายใจหายห่วงครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับประหยัดน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวดูด้านซ้ายนะครับ เบาะแคปใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวดูเม็ดอักประตูซ้ายนะครับ เดิมๆเลยครับเนี่ย รอยเว้ารอยบากของเดิมหมด รอยฝุ่นยังอยู่เลยที่ฝุ่น ครับ เดิมๆสวยๆเลยครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ หน้าปัด ภายในเป็นสีดำนะครับเนี่ย แอร์แบ็กสองลูก ครับ ไม่มีถอดนะครับ อยู่คือเก่า สวยมากสวยมาก Blue Power หนึ่งจุดเก้า Smart Cab ไฟออกข้างกระจกนะครับไฟออกหูนะครับตัวนี้ตัว Z นะครับ แม็กขอบสิบแปด สีทองนะครับ ครับ มาสรุปราคานะครับตัวนี้เป็น Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว Z นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ เราขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ตัว Z นะครับ ตัวเตี้ยนะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาท ซื้อกับเราเราให้แบตใหม่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ขัดสีเคลือบเงาให้ เปลี่ยนของเหลวให้ครับ ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะครับตั้งศูนย์ตรงล้อให้ทุกอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วพบกับเฮียกวงนะครับขอบคุณนะครับ